เช้งไม่อยู่โอสคูบราวนี่ส่งขนมมาให้กินเป็นขนมคริสต์มาส น่ารักมาก อุ้ยมีไฟด้วย เดี๋ยวขอปิดไฟก่อน นี่อย่างกับของขวัญคริสต์มาส เสร็จโจรโซยคนเดียว <laughs> กล่องเล็กจะเป็นบราวนี่ รส Red Velvet Cream Cheese กับมัทฉะสีคริสต์มาสมาก กล่องใหญ่จะเป็น Starry Small Bar น่ากินมาก เดี๋ยวขอชิมดาวก่อนเลย อืม ให้ดู layer ทุกคน ข้างบนเป็นมัชเมลโล่หนึบๆนะ ตรงกลางเป็น chewy บราวนี่ ฐานเป็นแบบแครกเกอร์เนย แซ่บมาก มาชิมบราวนี่บ้าง ง่ำๆเลย อืม อืม อันนี้จะมีความหอมมัทฉะแล้วก็หวานน้อย ส่วนอันนี้จะหวานกว่าหน่อยแล้วก็นวลนัวครีมชีสทุกคนกินคนเดียวฉ่ำ
กินอะไรอ่ะ
บ้าบ้า ตกใจ เหลือแต่ซ่อมนี่แหละ